เมื่อมาเล่น Drive World ครั้งแรกทุกคนสงสัยกันใช่ไหมครับว่าหาเงินยังไงครับอย่างแรกทุกคนเลือกเลือกรถที่เขามีให้เลือกก่อนครับวิธีหาเงินอย่างแรกก็คือขับรถไปเรื่อยๆครับก็จะขึ้นเป็น Drive Score อย่างนี้ครับได้เงินตามนี้เลยครับเมื่อเราหยุดขับรถเราก็จะได้เงินเข้ากระเป๋านะครับวิธีนึงคือ drift รถครับนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ drift รถเราก็ได้เงินเหมือนกันครับ ต่อไปวิธีที่สองครับก็คือจะมีสนามแข่งขึ้นมาตรงนี้ทุกคนนี่กด go เข้าไปเลยขอเปลี่ยนรถแป๊บนึงเดี๋ยวไม่ชนะเขาเอก็คือสนามแข่งจะมีให้โหวตตรงนี้ครับเรื่อยๆครับหรือว่าเราจะแข่งกับเพื่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแข่งให้ดูก่อนว่าที่หนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับทุกคน เล่นเครื่องไปเลย let's go โอ้โหซิ่งซิ่งกว่านี้มีอีกไหมรถฟักทองก็ซิ่งได้เว้ย อ่าเมื่อเราแข่งเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็จะได้เงินตามนี้เลยครับผมซึ่งสนามทางตรงอ่ะมันจะได้เงินน้อยเราควรจะแข่งสนามที่มันแบบไม่ใช่สนาม drag อ่ะมันจะได้เงินเยอะกว่านะครับทุกคนถ้าได้ที่หนึ่งก็จะได้หมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดเลยนะครับแต่ต้องมีสองคนแข่งในการแข่งขันขึ้นไปนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะแข่งให้ดูอีกสนามที่ผมบอกก็คือเนี่ย สนามแบบเนี้ยมันก็จะได้เงินที่แบบว่าเยอะขึ้นครับสนามที่มันเขียนว่าสามส่วนสามทับสี่ไมล์ drag อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เงินน้อยครับแต่ถ้าเป็นสนามพวกแบบขับรถ ไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เงินเยอะมากๆเลยสามสิบวินะครับทุกคนเดี๋ยวแข่งให้ดูเลยว่ามันได้เงินเยอะไหม แข่งแล้วไป โอ้นำนำริ้วเลย เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเราแข่งชนะแล้วได้ที่หนึ่งใช่ไหมเราก็จะได้เงินเยอะมากครับถ้ามีการแข่งตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับทุกคน แต่ถ้าเราแข่งคนเดียวอ่ะกดโกมาแล้วมีคนเดียวมันจะได้เงินน้อยครับนี่ถ้าเราขึ้นที่หนึ่งเราก็จะได้เงินประมาณนี้ครับกดเคลมไปได้เลยมันก็จะเข้าเข้าไปในนี้เลยครับ แล้วก็มีวิธีหนึ่งในการแข่งรถนะครับเราสามารถกด map ตรงนี้ครับเพื่อเลือกสนามแข่งได้แล้วเราก็บอกเพื่อนเลยนี่ แต่คือถ้าเรากดมาอย่างเงี้ยเราต้องมีคนมาอยู่ในวงเนี้ยสองคนขึ้นไปนะครับมันถึงจะนับเวลาให้ตรงนี้นะครับผมวิธีที่สามครับเข้าทำ quest ครับทุกคนวิธีที่สามคือได้จากการทำ quest ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ quest ของเกมครับเมื่อเราเข้ามาเล่นครั้งแรกเราก็ทำ quest ตามนี้เลยครับผมเราก็จะได้เงินไปซึ่งแต่ละอันมันเล่นอะไรทุกคนก็ลองไป อ่านดูเอาเองนะครับอ่าส่วนนี้ก็คือประจำวันนะครับทุกคนซึ่ง quest เนี้ยจะรีทุกวันนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกห้าทีมันถึงจะรีนะ รีทุกวันครับต่อไป weekly ครับซึ่ง weekly นี่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนเมื่อเราทำ quest ครบเนี่ยเราก็จะได้รถด้วยคันนี้เห็นไหม สำเร็จทำสำเร็จห้า quest ก็จะได้รถคันนี้ครับผมอันนี้ก็ทำสำเร็จเจ็ด quest นะครับดูข้างหลังนี้นะทำสำเร็จเจ็ด quest แล้วก็จะได้รถฟรีด้วยซึ่งแต่ละวันแต่ละไม่สิแต่ละสัปดาห์ก็จะมีรถที่ดีที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมส่วนที่เพิ่มมาใหม่ใน อัปเดตล่าสุดที่ driveworld ทำก็คือการแข่งรถให้ชนะบอทครับเราก็จะได้เงินตามนี้เลยครับผมได้เงินถือว่าน้อยอยู่นะครับอันนี้เยอะแต่เพราะมันยากไงมันถึงเยอะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดครับแต่ต้องใช้เงินในการลงทุนนะครับทุกคนวิธีนี้ซึ่งลงทุนยังไงทุกคนต้องไปที่ shop ครับแล้วก็ซื้อรถโกคาร์ทมาหนึ่งคันนะครับ ถามว่าแต่งเท่าไหร่เหรอพี่ เออเดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะผมเสียเงินแต่งรถโกคาร์ทไป หกแสนครับเพื่อแต่งรถโกคาร์ทเพื่อมาทำให้หาเงินง่ายๆครับทุกคน หาเงินง่ายๆยังไงครับ ซึ่งต้องทำในคอมเท่านั้นนะโกคาร์ทอะต้องทำในคอม เราจะใช้หลักสูตรจากวิธีหาเงินวิธีแรกก็คือ drift รถอ่าเห็นไหมมันก็จะ auto เลยทุกคนเนี่ยแล้วก็ไปไหนก็ได้ครับ แล้วก็มากดหน้าจอทุกๆยี่สิบนาทีครับจะได้ไม่หลุดเกม นี่คือการหาเงินแบบว่องไวที่สุดนะครับ ซึ่งมันง่ายมากๆครับ การหาเงินเวลาเราไม่อยู่หน้าจอนะครับ แต่งไว้ฟาร์มเงินโดยเฉพาะนะครับ วี สิบสอง ครับ ลูกสูบก็ของรถแข่ง อันนี้ของรถแข่งหมดเลยนะครับ ทุกคนตามนี้เลยของรถแข่งในตัดนี่ไม่น่าอัพก็ได้นะ เพราะมันไม่จำเป็นนะครับ ทุกคนแค่เอามาฟาร์มเงิน body ไม่มีอะไรฮะล้อแล้วแต่ทุกคนยังไงยางต้องเป็นยางรถแข่งครับผมแล้วก็โช้คก็เป็นโช้ค custom ครับ ปรับตามนี้เลยนะครับ ถ้าปรับไม่ตามนี้บอกเลยว่าฟาร์มเงินลำบากอยู่นะ เบรกใช้เป็นเบรกรถแข่งครับ จริงๆเบรกไม่จำเป็นก็ได้ เกียร์อ่าส่วนสำคัญที่สุดของการฟาร์มเงิน auto ก็คือเกียร์ครับ เกียร์สิบ speed ครับ ปรับ speed ตามนี้เลยครับผม Final Drive เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ใครดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปแล้วดูเอานะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Apply ครับผมกด Apply เสร็จเรียบร้อย ถ้าเข้าคอมนะครับอยู่บนคอมกดปุ่ม N เพื่อปรับเกียร์ตรงนี้เป็น manual แล้วครับผมอยู่เกียร์หนึ่งด้วยนะ เข้าเกียร์กด R นะครับจะเพิ่มเป็นเกียร์สองถอยหลังกด F นะครับอ่าแล้วก็ทำ auto ยังไง W D จะ Space Bar ครับกดกดไปเลยครับกดทีละปุ่มพอมันหมุนอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมทุกคน พอหมุนอย่างนี้ได้แล้วกด E สี่ ครับอ่ามันก็จะหมุนของมันเองไปเรื่อยๆครับทุกคนไงง่ายไหมแค่นี้เงินก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรสบายโอ้โหเมาเมาเมานิดนึงเป็นวิธี auto ที่ดีที่สุดแล้วครับ ที่หาเงินง่ายกว่าการฟาร์มครับ แต่ถ้าเกิดผมทำคลิปนี้ออกมาแล้วก็เบื่อเบื่อก็ไปฟาร์มกันบ้างนะครับบางทีทำอย่างนี้มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ หาเงินไวแต่ถ้ามันเบื่อไวก็แล้วแต่ทุกคนครับ ทุกคนมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนผมผมแค่เข้ามาฟาร์มแค่แบบนิดเดียวเวลาผมทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยงานที่ได้เงินก่อนที่เราจะได้โกคาร์ดนะครับทุกคนสิ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือกดตรงนี้ครับผมรูปแผนที่กดรูปแผนที่เสร็จดูที่งานครับมันจะมีงานส่งอาหารครับซึ่งงานส่งอาหารเนี่ยกดแล้วมันจะ warp ไปจุดที่ใกล้ๆเลยครับเราก็กด F รับงานเพื่อไปส่งปลายทางครับทุกคนพอไปส่งปลายทางเสร็จเราก็จะได้เงินครับ เงินที่เราจะได้ก็จะอยู่ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ต่อไปงานที่ผมแนะนำเลยคืองานขับรถพ่วงส่งของครับ ทุกคนถ้าใช้ทุกคนถ้าทุกคนใช้รถธรรมดาอย่างเงี้ยครับ มันจะได้ประมาณนี้ครับ ซึ่งมันจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ครับ โดยประมาณอยู่ที่การคูณของเพื่อนด้วยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดทุกคนอยากได้เงินเยอะๆขึ้นทุกคนต้องมีรถบรรทุกครับ รถบรรทุกซึ่งมันจะสามารถทำให้เราได้ได้ trailer ที่ใหญ่ขึ้นครับ เดี๋ยวกดให้ดูถ้าเอารถบรรทุกมารับงานแน่นอนครับขั้นต่ำหนึ่งหมื่นแน่นอนครับขั้นต่ำยังไงก็หนึ่งหมื่นครับแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถบรรทุกคันนี้นะครับรถบรรทุกที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นรถบรรทุกคันคันนี้ครับแนะนำให้ซื้อคันนี้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อ Full E เหมือนผมก็ได้มันไม่ใช่ว่าได้แล้วจำจำนวนเงินจะเพิ่มขึ้นนะครับแนะนำให้ซื้ออันนี้ครับดีที่สุดครับ สองแสนสองหมื่น ครับเมื่อทุกคนซื้อแล้วทุกคนก็มารับงานครับกดกดกดรับงานเนาะครับแล้วก็ไปส่งทำไปเรื่อยๆครับทำวนไปเรื่อยๆครับ จนทุกคนมีตังค์ซื้อรถโกคาร์ทแล้วก็เก็บเงินหกแสนเพื่อไปแต่งโกคาร์ทแล้วก็มา drift เงินแบบที่ผมทำเมื่อสักครู่นะครับผมมันก็จะง่ายมากๆเลยครับแล้วครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนตอนผมลงคลิปแล้วก็ live stream ครับผมบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.